ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่คำชนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสามเก้าเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อปู่คำชน นะครับ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกแปด ลาวพัฒนาออก หกศูนย์สองสี่สามเก้า ครับเลขล่างก็ออกสองสี่นะพี่น้องเนาะ ครับของปู่คำชน นะครับ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่คำชนพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม สองกับมาสามกับมานี่พี่น้องมาทั้งสองตัวเลย แต่ว่าบ่มีสี่ นะครับ ครับ ปูนไปเน้นให้สองหนึ่งสองเก้าสองแปด สองสอง เน้นสามตัวแต่ว่าผมออกสามเก้าได้พี่น้อง ที่แรกพ่อแต้มเขียนสามแปดสองตัว เขียนผิดนะพี่น้องไม่สามเก้า เข้าตรงๆนะพี่น้องเนื้อสามเก้า นะครับ อ่ะมือนี้ครับมาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาปู่คำชนนะครับ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สาม ครับ ครับลาวพัฒนาปู่คำชนนะครับ ครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง หกกับเจ็ดนะครับ ครับส่วนชุดวินนะพี่น้องเด้อ สามแปดเจ็ดหก ครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ จับคู่เด่นพี่น้อง หกแปด เจ็ดแปด หกหกนะครับ จับคู่รองนะพี่น้องเด้อ หกสาม เจ็ดสาม แปดแปดน้ำนะพี่น้องกันเบิ้ลกันเป่าสองหางนะพี่น้อง ครับปู่เพิ่นเน้นให้พี่น้อง หกแปด เจ็ดแปด ครับเน้นสองหางพี่น้อง ครับก็มีเลขสามตัวมาพี่น้อง เลขสามตัว สามหกแปด ครับ สามเจ็ด แปด ครับสองหางแขนๆพี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่าลืมมักตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาคอยปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะคอยเข้าอีก นะครับ ข้าพเจ้าก็จะเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับปู่คำชนนะพี่น้องเด้อลาวพัฒนาสามมีนาคมสองห้าหกแปด สองตัวรูดเจ็ดหกกับเจ็ดพี่น้อง ครับชุดวิ่นสามแปดเจ็ดหก นะครับจับคู่แตกหกแปด เจ็ดแปดหกหก จับคู่รองหกสามเจ็ดสามแปดแปด ครับเลขสามตัวกับสามหกแปดสามเจ็ดแปดนะพี่น้อง ครับตามตัวเน้นนะครับ เอาเตรียมกับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม